โอ้ฝนตกครับ สวัสดีครับฟงวินเดอร์ มื้อนี้ครับเอากระบะหลังนะครับ หรือตะกร้า ต่อท้ายแทรกเตอร์นะครับ พอดีรุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษครับรุ่นบิ๊กจัมโบ้นะครับเป็น big size ขนาดความกว้าง 2 เมตรครับ ยื่นด้านหลังเมตร50นะครับ เป็นรุ่นพิเศษนี่หมายถึง โครงสร้างนะครับเป็นร่างซี่4นิ้วนะครับกล่อง4นิ้วนะครับมาตรฐานสเปคตัวใหญ่ครับ รับประกันน้ำหนักอยู่2 ตันครับ ก็ เอามาใส่รถให้ลูกค้านะครับ9540นะครับโอ้สวยครับสวยสวยหรือถือว่า เป็นตัวบิ๊กตัวใหญ่เหมาะสมกับรถครับ โอ้ฝาห้อง <laughs> นะครับบ้านห้วยลาดนะครับตำบลนาดีนะครับอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยนะครับก็อยู่บ่ไกลบ้านครับ พอดีเลิกงานก็4 โมงแลงก็เอาของมาขึ้นมาส่งนะครับเพราะว่าพ่นสีไว้ให้ตากสีไปเบิดมือแล้วครับมื้อนี้ ก็ นะครับสเปคความกว้างก็จะให้ลูกค้าเบิ่งนะครับเดี๋ยวผมจะวัดความยาวให้เบิ่งครับก็ตารางเมตรผมนิดนึงครับนะครับ นั่นแหละครับ เนี่ยครับ ความกว้าง ด้านหลังท้ายแทรกเตอร์นี่2 เมตรครับ นะครับ ยื่นด้านหลังนะครับพอเลยครับ ยื่นด้านหลังนี่เมตร50นะครับ ใครจับให้หน่อยเลย ด้านหลังนี่เมตร50นะครับ เนี่ยครับ ตามสเปคเลยครับ ความสูงนะครับความสูงตามตะแกรงทึบนี่60 เซนนะครับแล้วก็ขึ้นถึงมองมัดเชือกนี่70นะครับ วัดยื่นท้ายนะครับจากข้างในออกข้างนอกนี่สมมติถ้าวางไม้นะครับเพราะว่าไม้3 เมตรมันมีปัญหาครับ วัดยาวๆเราไปเลยครับ นั่นแหละครับ ยื่นออกมาได้อยู่ เท่าไหร่เนี่ย
2 เมตร 10
2 เมตร 10มันบ่2 เมตร 10สุดแค่นี้ครับทำไมมีความยาว3 เมตรนี่เลื่อมนิดนึงนะครับผมมีปัญหาใส่ใดครับ ก็ ถือว่าความกว้างตัวนี้ให้มาพิเศษ เป็นตัวสุดแล้วครับเป็นตัวใหญ่รับประกันน้ำหนัก2 ตันผมมีปัญหาครับ นะครับโครงสร้างด้านล่างนี่ก็พวกเหล็กกองล่างซี่นะครับถักด้วยความแข็งแรงนะครับ ก็ สี่คนยกบ่ขึ้นครับผมไม่ได้สั่ง <laughs> ผมว่ามันมากกว่า300ครับ300กว่า นะครับก็สวยครับ เอามาประกอบใส่รถแล้ว เพราะว่าอยู่โซนนี้ ลูกค้าใส่รถไถ ไปตามร่อง ภูเขานะครับบรรทุกพืชผลทางการเกษตร บางที่มันมีเป็นกลุ่มเทรลเลอร์หรือสาลีลากมันไปยากครับเพราะว่า มันจะไปหัก เหลี่ยมหักมุมตามซอกตามซอยมันไปยาก ที่นี่ตะกร้าตัวนี้มันจะมีประโยชน์ครับมันไปตามรถไถยกขึ้นแล้วมันไปตามตัวรถได้เลยครับ ก็ ถือว่าถ้าสเปคนี่รับน้ำหนักได้2 ตันนี่ บอกได้เลยครับว่ามันคุ้มครับเกินคุ้มนะครับเพราะว่า พืชผลทางการเกษตรเข้าไปเนี่ยมันง่าย ไปตามร่องสวนยางพาราเก็บยางนะครับ พืชผลทางการเกษตร หมายถึงแก้วมังกรหรือ มันสำปะหลังครับต้นนี้ปลูกมันค่อนข้างหลายนะครับ ก็ ให้ความมั่นใจครับว่า สินค้าที่พงวินได้ปรับปรุงแล้วก็พัฒนาให้ลูกค้านี่ได้รับความแข็งแรงเต็มที่ครับ โอเคเนาะถ้าสนใจทางใดก็ติดต่อมาเด้อครับขอบคุณครับ